สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมารีวิว ร้านกาแฟชื่อว่า Coffee House นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ Coffee House นะครับอยู่บริเวณสี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับ นั่นแหละครับทางโน้นนะครับเป็นสี่แยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในกันครับ นี่แหละครับก็ เป็นบรรยากาศของร้านกาแฟ Coffee House นะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับของ Coffee House ครับ มีของมีกาแฟขายแล้วก็มีพวกนมสดต่างๆนะครับ แล้วก็ขนมนะครับมีให้ทานเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ชั้นบนก็มีนะครับขึ้นไปชั้นบน ก็ประดับประดาสวยทีเดียวนะครับ ร้าน ครับ Coffee House นะครับคุณผู้ชมครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับถึงกี่โมงครับที่นี่ เปิด7 โมงเช้าปิดกี่ทุ่มนะ1 ทุ่มเอาทำไมปิดไวครับปกติเขาปิด2-3 ทุ่มปิด1 ทุ่มทุกวันใช่ไหมแล้วเปิดทุกวันไหม เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ กี่โมงนะ ตอนเปิดกี่โมงนะ7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มอ๋อ7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับชื่อร้านว่า Coffee House ใช่ไหม ร้านกาแฟ Coffee House นะครับคุณผู้ชมเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ Coffee House แยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศดีทีเดียวนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.